เดี๋ยวเพลงจานแจ็คเพไทยนะเพิ่งลงไปมา สามสี่วันที่แล้วนะ สุดขนลุกนะฮะผมโอ้เปิด ใส่พร้อมกับระบบไฟแสงสีนะฮะ
โอปาริจิต เป็น เพียงพระนาโค เตโชนาไทย โย ไหว วางเสียน เวียนมาลาหอมหอมกลมพวมบาดา สมเป็นสงการโอยฟ้า ย่อยืนยังทลังนครบาดาลย่อยืนยังทลังนครบาดาลตัวระเสียไข่ตามที่เสินพันนาคา ผู้ปาริจิตนิมิตองค์สองงามจำปาดงคงเสือภูมิสถานก็เกิดวิมาน ตำนานนาคเรื่องลือ สัจจาแม่นมันยิ่งหมายเดินพระควันไทย แพ้หายคุ้มควง องค์นาคหลวงพวงเฮากราบไหว้ ย่อมาลาไม่บ้านไข่จอจีสิริวันทนังนอ ของควรบูชา ว่ามาเจอพระควาน โอ้ บัดนี้ รัตนตยมณีดวงวิเศษบารเพศแห่ง องผู้ปาริเจตนาครา
อัปเดตนะครับ อัปเดตศาลานะ วันนี้ก็ไป สกลทั้งวันนะกับป้านะครับ
นะครับใคร
มาอัปเดต
หิวข้าวนะครับ ไปกินข้าวก่อนนะครับ ใคร
ศาลากันนะ
หิวนะครับ ถ้าใครยังไม่หิวก็ทำต่อไปนะครับ
นี่ก็ยกเก้าอี้มานะ ยกเก้าอี้มานะ เอฟ ซี นะ
ถ้าทำตามลุงก็จะไม่ได้กินข้าวง่ายๆนะครับ
นี่นะครับความสวยงาม
อันนี้พูดความจริงลุงก็จะทำไปเรื่อยๆนั่นแหละนะ
สวยงามมากนะครับผมนี่
นะครับใครหิวไปกินก่อน
ฝ้านะฮะ
อ่ารับทราบตามนั้นนะครับ ช่างไฟนะครับ ไปกินข้าวก่อนนะครับ
อ่าสวยงามมากนะครับผมเพิ่งมาเห็นนะครับไปสกลทั้งวันนะวันนี้นะ
เดี๋ยว เดี๋ยวเปิดเพลงให้ฟังก่อนนะนะครับเอาซาว
ทีมช่างสุดยอดเลยนะครับผม
ดนตรีพิณเพราะๆนะจะได้เต้นกันต่อไปนะครับทำงานจะได้ไม่เหนื่อย
ฟังบ้างอ่ะเปิดเพลงปูฟังหน่อย เพลงที่ทำให้ใหม่ๆไง เราเราใส่เครื่องเสียงพี่เป็นยังไง
พระเจ้าฟังแล้ว
ยิ่งค่ะค่อยตั้งใจฟัง
นี่เจ้าบ่ได้ฟังน้ำหมู
โอ้ตรงนี้จะมีช่องครับ ช่องระบายความร้อน
แต่เองขากล้องข่อยบ่ฟัง
ขาของกันไม่ได้เก้าวันนี้นะ
เออจังว่าข่อยสิเปลี่ยนอยู่พอพ่นเราเผยยังไง
ของกันใหม่
นี่ครับความงดงามนะครับ ของงาน ปู่ปาริจิตปีนี้นะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
พรมแดงยังมีอีกเลยสี่หมื่นมันบอก
พุ่มแดงตะเกียเอา ปูล่าง
พรมแดง
เลือกเพลงอยู่นะครับ เดี๋ยวเปิดเพลงเบาๆนะฮะ
มียังใจเอ็ม
เสียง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  ฟังเพลงรอฟังเพลง
แป๊บนึง แล้วอยู่ช่องไหนบ้างก็ไม่รู้นี่
<laughs>
จะเอาเพลงใหม่นะ มนโอมเหรอ
ป้าแตนป้าแตน
ป้าแตน พิมพ์ให้หน่อยแล้วจะไม่มีแว่นตา
เปิดแล้วนะครับ เพลงอาจารย์แจ็คนะฮะ
เย สการเรนะ
ลายเพลงปู่ปาริจิต
กา
เพิ่งลงไปประมาณ สามสี่ วันที่แล้วนะครับ
มหาลาภังปเสติเมนะมาลาโคเอริยาเม
ไม่ได้ มันปนเดี๋ยวมันปน คิดก่อนคิดก่อนให้มัน ไปกินอะไร
เอาเปรี้ยวของมินน้อย
ถ้าเราทำเป็นผ้า เป็นผ้าบังเหรอเหมือนกับนี่ไง ไอ้ผ้ายางน่ะ มันก็เป็นหลังคาไม้ค้ำเหรอก็เลยไม่ได้
ต้องกางกล้องพร้อมแรกกล้อง
เออก็มีตั้งหลายอันอ่ะเต็มลัง เนี่ยทำขามาก็เอาค้ำไว้ เป็นผ้ายางสีน้ำตาลใช่ไหม ไอ้เนี่ยเนาะมันกล้องเลย ไม่ต้องกวาดกวาดมาสิได้ งานมันก็เบิดแล้ว
โต๊ะเราจะเอาไปไว้งานไหนเนาะโต๊ะ
ลงทาน
หืม
ลงทาน
โรงทานเหรอ
อย่างน้อยก็ ร้านละสองตัวนะไม่พอด้วยซ้ำ
โรงทานเหรอ โรงทานเอามาลงไว้ตรงนี้ใช่ไหม
ไปหา
ผมไม่รู้อะตอนที่ชาวบ้านขนมา มันลงทานแล้วก็ต้องเอาไว้ไว้ฝั่งนู้น เพราะว่าเราจะต้องเอารถไปใส่รถขน
ให้เขาอะ
โต๊ะนั่นหนึ่ง
ได้
จะชัดเจนขึ้น เล็ก เล็กคุณเล็ก
อืมกบห้องกบห้อง
คนเปิดเผยเวลาคนไม่กดไม่อั้นอ่ะ อันนี้คนเปิดเผย
แล้วโต๊ะเนี่ยพรุ่งนี้จะเสร็จใช่ไหม
ไหน ถูกต้องเสร็จจากวันนั้นเราก็เอามาติดให้เขา
ลืมนะไอ้โค้งตรงจอมโพนค่อยน่ะ
เนี่ยก็
ของจอมโพน
โอ้ถ้าทำก็ทำ อืมเออนี่ก็ทำทั้งวัน
เที่ยวนี่ขากล้องเรา
นี่ครับความสวยงามองค์ปู่ปาริจิตครับ
สีว่าอย่าง
ลาสีหยังเสร็จ ไปทาสีเอาสีอะไร
เรือของนางหนัก